สบายดีทุกคนตลอดระยะเวลาซิบก่าปีของการพัฒนาเปลี่ยนแปลงบึงหนองน้ำเก่าขนาดใหญ่ใจกลางเมืองนะักเขาหลงไม่จา์ให้กลายเป็นพื้นที่ส่วนสาธารณะขนาดใหญ่มีที่พักอาศัยมีสิ่งอำนวยความสะดวกมีเส้นทางสาม,มารถเชื่อมจอดไปมาหาสูกันได้ที่สบายขึ้นในปัจจุบันนี้เนาะ และในคลิปวิดีโอนี้ข่าพระเจ้าจะนำพาทุกท่านมาอัปเดตเบิงความคืบหนา้าการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในของเขตเศรษฐกิจพิเศษ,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 ษบึงทาดหลวงเมืองไซเซสถานนครหลวงแวงจากของเฮานี่เองและในปัจจุบันนี้นอกจากตึกอาคารที่เพิ่นสร้างสำเร็จแล้วและตึกอาคารที่สาอยู และยังมีอีกหนึ่งจุดนอทีเพิ่นกำลังลงมือก่อสร้างกันอยู่กันนั่นเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งและไปหูจกักนอว่าจุดที่เพิ่นกำลังลงมือก่อสร้างอยู่ในขอบเขตของอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่กันนั่นว่าอยู่จุดไหนเนาะทานผู้ชมรับชรงคิปวิดีโอนี้อยู่หากว่าได้เบิ่งจบคลิปนี้จะหูจักและจะได้เห็นมุมมองอีกกว้างขึ้นเนาะเพราะว่าในคลิปวิดีโอนี้ข้าพเจ้ารวบรวมเอาทุกจุดทุกมุมเนาะ อยู่ในของเขตนี้ไให้ท่านได้อัปเดตและกการนครับโซนของกันมาเบิงการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาเนาะว่านอกจากจุดนี้แล้วเนาะทุกท่านได้เห็นภาพมุมสูงเนาะก็คือจะเห็นภาพโดยรวมเลยโบสถ์ port ตั้งแต่อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงท่าลวมนี่ก็ยังมีเขตอมหอบนี่เนาะคือดังภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ฝากทางกรรมดันนี้ก็คือจะแมนเป็นทางคอนโดเนาะที่เพิ่นได้เริ่มลงมือก่อสร้างตั้งแต่ที่มีการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษนี่นับตั้งแต่ ปี2000เาเอ็ดมานอจนมาฮอดปัจจุบันนี่ก็ถือได้ว่าเป็นเวลา10กว่าปีนั่นเองเด้อทุกคนใน10กว่าปีนี่เนาะมาเบื้องภาพโดยรวมแล้วของการเปลี่ยนแปลงนี่ตลอดระยะเวลาที่มีการพัฒนาในการก่อสร้างต่างๆเนาะมีอุปสรรคต่างๆรวมถึงที่ผ่านมาอย่างสี่การแพร่ระบาดของเสื้อพญาติใหญ่เนาะกับแพร่ไประบาดทั่วโลกและบวกกับหลายๆอย่างหลายๆปัจจัยเนาะแต่ว่ามาฮอดปัจจุบันนี้ สิ่งที่ข้าพเจ้าสังเกตเห็นหนอนในการเปลี่ยนแปลงภายในของเขตนี้โดยเฉพาะกอแมนเป็นเส้นทางที่เพิ่นได้มีการก่อสร้างและได้สำเร็จในเรื่องของการก่อสร้างไปในบางส่วนและกามีตึกอาคารที่เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ เกิดขึ้นมีอยู่2จุดเนาะก็คือจุดนี้และกก็คืออยู่จุดทางด้านหน้าประตูโขงเข้ามานับตั้งแต่สีแยกไฟแดงพลทันเข้ามาเขาก็จะเจอเลย mm hmm. และต่อมาจุดนี้จะแมนเป็นเส้นทางลักเนาะเป็นเส้นทางที่เสื่อมจอดกันระวังโนนหวายหาสีแยกพลทันนั่นเองเป็นเส้นทางที่ประชาชนนี่เพิ่นนาไส้ในกานที่จะเข้าออกในตัวเมืองเนาะแต่ก่อนถ้าว่า บ่มีเส้นทางนี่ก็จะเม่นไปออกใส่หัวขวานอนแล้วก็ออกไปใส่ดงคําสร้างแลวจึงหลัดออกมาใส่ถนนกําแพงเมืองแต่ว่ามหดปัจจุบันนี้นับตั้งแต่ทีเพิ่นเริมมีการพัฒนาในเขตนี้และก็มีเส้นทางตัดผ่านเฮดให้ประหยัดเวลาในการเดินทางและเฮทไห้เส้นทางมันเจาอเขานั่นเองและนอกจากนี้เนาะทุกท่านในขอบเขตอ้อมหอบของบึงหนองน้ําขนาดใหญ่นี้เพิ่นก็ได้มีการเฮดเป็นเส้นทางอ้อมหอบคือดังภาพที่ทุกคนนี่เองอันนี้เป็นเส้นทางวงไหนเนาะ จะมีอยู่2เส้นทางโดยทุกฐานมีเส้นทางวงในและการเส้นทางวงนอกเส้นทางวงนอกนี่จะปลูกเปนจะใส่เป็นก,กสุสะ่ฝางแดงแต่ว่าเส้นทางวงในเพิ่นจะปลูกเป็นต้นมะพร้าวนั่นเองเนาะและก็เป็นแลนด์มาร์กจุดหนึ่งที่เพิ่นใส่ในการเหตุกิจกรรมต่างๆในเวลาตอนเศ้าและการตอนแรงและนอกจากนั้นมีงานต่างๆเนาะเพิ่นก็มาจัดอยู่ในขอบเขตนี้เช่นกันนี่คืออีกภาพมุมนึงเหตดให้เฮาได้เห็นว่า เป็นหนองน้ําขนาดใหญ่แท่นอนทุกคนและยขีดเฐกิจพิเศษเบื้งธาตุหลวงแมนได้หับการสร้างตั้งขึ้นในวันทีเ2้ธันวาคม2 0 2 1สิ่เงแมนบริษัทสังหาอาลีมาซัพเนาะหวานเฟิงเชียงให้สปจินเนะเป็นผู้พัฒนาโดยมีเนื้อทีทั้งหมด365เฮกตาร์อายุของการสัมปทาน เ9้า้ปีนั่นเองเนาะทุกคนอันนี้ก็คือเปลี่ยนภาพมุมสูงที่ให้ทุกท่านได้หบดูน้องกันก็เห็นภาพโดยรวมโดยกว้างแล้วและนอกจากนี้เนาะข้าพเจ้าก็จะพาทุกคนไปเลาะเบิ้งในภาพมุมต่ำเขาก็จะได้เห็นอีกหลายๆอย่างที่กว้างพิ่มขึ้นตต่มนอกจากจะเห็นมุมแบบนี้แล้วเนาะและก็จะเห็นว่ามีจุดหดที่มีการเป็นแปลงและจุดหดที่สําเร็จแปกันนั้น จะเห็นทีกว้างขึนเนาะโดยจุดเริ่มต้นไหนของการที่นําพาทุกคนไปนี่ก็จะแมนเริ่มตั้งแต่ประตูโขงทางเขา่าทางด้านหน้าเนาะเมื่อเขาเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าในประตูโขงทั้งสองหางฝากกานี่แมนจะมีตึกขนาดใหญ่เนาะเกิดขึ้นใหม่ก็คือเพิ่นจะเอื้นวาอ้อมอาศีสะขนนั่นเองเนอะที่เพิ่นกําลังดําเนื้อการอยู่นี่เนาะ แมนจะเป็นเขตที่พักแบบใหม่ในเขตบึงทาตหลวงมีอาคารที่แบบว่าโดดเด่นแล้วก็สะดวกสบายนะอีกเนาะมาหอดปัจจุบันนี้การก่อสร้างของเพิร์แมน Man ได้สําเร็จไปแล้วเนาะในพื้นฐานโครงรางแต่ว่ายังอยู่ในขั้นตอนในการตบแต่งในภายนอกแล้วก็ภายในถือได้ว่าไว้ได้ในการก่อสร้างของเพิร์น,นี่จากที่ข่าพระเจ้าได้พาทุกคนมาอัปเดตให้ทุกคนได้ับซมกันในตลอดระยะเวลาและนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่ง ที่เป็นจุดของอาคารขนาดใหญ่เนอะหรือว่าเป็นจุดที่มีการก่อสร้างอยู่ก็คือถัดต่อจากนี้ไปแต่ว่าจะอยู่ฝากทางกัมใช้มือเนะทุกคนอันนี้ก็คือจะแมนเป็นถนนเส้นหลักเด้อแต่ละถนนนี้เนอะเพ่นก็จะมีการแบ่งเป็นสีแยกและจะมีป้ายบอกเสน้นทางนวามาฮอดจุดนี้แมนเสน้นทางไดและมีซื่อเสน้นทางทีเพิ่นนำไส้อาจจะ สซเป็นซื้อของแขวงนั่นเองเนาะมาอื้นมาใส่เป็นซื้อของถนนนี่นอนค้นที่เป็นอาคารที่ข่าพเอจอวาถึถกันนั่นแมนเพิ่นได้สร้างอยู่นอนในปัจจุบันนี่สร้างกันอยู่เสาสี่โมงและก็ได้มีการซับเปลี่ยนกันอยู่ตลอดระยะเวลาทัดต่อจกอาคารนี้ไปก็จะแมนเป็นเขตตลาดตลาดบึงข่าหลวงตลาดผักสดนอนทีเพิ่นเปิดขาย ตลอดเวลาเลยตั้งแต่ตอนเศร้จาจนฮอดตอนแรงเนะาะทัดต่อจากตลาดที่ออกไปก็จะแมนไปเจอกับเส้นทางที่ออกไปใส่บ้านน้นหวายเนาะบ้านเมืองน้อยหรือว่าเขาจะลัดออกไปใส่ดงคําสร้างนั่นเองก็คือออกไปใส่เส้นทางนี่คือเป็นเส้นทางที่ข่าวเจ้าว่านั่นแหละเ,ลเนาะมันเสื่อมจอดออก<อ><อ>ไปใส่กับถนนคูเวียงเนาะเออถนนกําแพงเมืองนั่นเนองเนาะซีแยกไฟแดงพนหันนั่นเนองถือว่าเป็นจุดนี้เป็นจุดสําคัญได้ เพราะว่าจะประหยัดเวลาในการเดินทางและมาในจุดนี้เองเ,องเนาะเปลี่ยนอีกมุมหนึ่งที่ให้ทุกคนได้เห็นเนาะว่า,าเกี่ยวกับอาคารของอ้อมอาซีสากลนั่นเองเนาะฝากทางด้านหลังนี่ทุกคนมันเป็นตึกที่ว่าสูงเลยทุกคนเมื่อเฮามาอยู่ในมุมใกล้ๆแบบนี้จะเห็นได้ว่ามีหลายสั้นเลยแหละมันก็เป็นอาคารที่ว่าสูงเพราะสมควรเลยแล้วก็มีบางสั้นเนาะเพิ่นก็นได้มีการตกแต่งไปในบางส่วนแล้ว ในการก่อสร้างพื้นฐานโครงรางก็เป็นสําเร็จไปแล้วยังในส่วนของการตกแต่งภายในแล้วก็ภายนอกเนาะข้ามทางมาอีกฝั่งกด้านนี้อันนี้ก็จะเป็นส่วนสาธารณาของเผื่นเนาะที่อยู่ใกล้กับขาของคอนโดมิเนียมแล้วก็ใกล้กับเขตทีม่มีห้างอาหารบันเทิงนั่นเองในจุดนี้เองก็เซ่นกัน ในบางส่วนแมนเพิ่กนกะได้สร้างสําเร็จแล้วแล้วก็ได้เปิดให้ผู้คนเข้ามาพักอาศัยรวมทั้งคอนโดแล้วก็ทางหรงแรมน้ําแล้วกัยังมีในบางส่วนเพิ่กนกะได้กลับมาปรับปุ่งคืนใหม่นอกก็คือในจุดทีทุกคนเห็นอยู่นี่ในข้างนี้เนาะข้าพเจ้ากลับมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับส่วนน้องกัรนี่ก็เห็นได้ว่าเพิ่นมีการปรับปุงใหม่อามีการเสริมแตงเข้าไปใหม่ในอาคารต่างๆของเพิ่นอยู่ในจุดนี้ สังเกตเห็นได้ว the ่ามีทางอาคารที่ยังสร้างบระทันสำเร็จแน่แลวก็มีทางจุดที่ยังข้างคาอยู่นอก็ยังมีหลายเซนกันเนะอยู่ในผงเขียนนี่มันจะเป็นโซนของไผ่ของมันนะทุกคนมันจะมีการแบ่งโซนกับทักแน่และถัดต่อมาในส่วนทางฝั่งทางกำนนนี้นะทุกคนหรือว่าโซนนี้ก็จะแมนเป็นห้านอาหารและห้านกินดื่ม ต่อจากข้านหารท้านกินดื่มไปก็จะแมนเป็นขอเขตของคอนโดไรกะหงแหมนั่นเองเด้อแด้ฝาข้างกล้าด้านนี้นาก็จะแมนอ้อมหอบอาซีนั่นเนองเนาะเป็นตึกที่เขาสามารถแนมเห็นหลังยูเกะไก,ไกเลยเนาะทางที่เขาเข้ามาเมื่อกี้นี่ กับปัจจุบันนี้เนาะโครงสร้างอาคารของเพิ่นในการโครงสร้างพื้นฐานในการก่อสร้างกาแมนได้สําเร็จไปแล้วแล้วในปัจจุบันนี้เนาะเพิ่นกับยัง,ง,ง,ยงมีการตกแต่งประดับประดาภายในและกาโครงสร้างอื่นอีกเพิม่มเติมเนาะในปัจจุบันนี้เพิ่นกับมีการก่อสร้างแล้วกับมีการเหตเวียกกันอยู่ตลอดมื้อเลยเนาะสาหรับตึกอ่า3-4ตึกนอกภาคทาง,งการด้าดนอน่าที่ขับพเจ้าอ่าพาทุกคนขี่รถไก่มาในบางต้นนั่นเองเด้บอบมแมนตตึกห้างนะทุกคน มีการก่อสร้างแล้วก็มีการเคลื่อนไหวกันอยู่ในปัจจุบันนี้ฝั่งของกับนี่ก็จะแมนเป็นหานอาหารแล้วก็จะเป็นโซนที่วา่วามีกลุ่มวัยรุ่นเนาะของสาวน้องเขาหลงมัจทาเนี่จะมากมากันดุเนาะสำหรับห้านอาหารในจุดนี้แล้วก็นอกนั้นก็นจะมีห้านาินดื่มต่างๆเนาะในโซนทางด้านนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีก1นึ่งโลเคชั่นเนาะที่ ผู้ใดห,หากว่าเป็นนักท่องเที่ยวมาที่ยวล้าวเนาะอาจจะเคยได้มาห้านอาหารจิซอวัตุรีนั่นเองเด้อเป็นห้านอาหารที่แปลว่าซิวซิวเนาะในบรรยากาศดีแล้วก็จะเป็นจุดศูนย์รวมของวัยรุ่นสาวนักขอลวงไม่จัดนั่นเนองเนาะถ้าว่าใครอยากพู้มาลินมาเที่ยวมานาล้ขอลองไม่จัดเนาะอยากมานั่งดื่มอาหารหรือว่านั่งจิบเครื่องดื่มเบาๆเนาะก็ามาได้นะทุกคนอยู่ในส่วนทางด้านนี้นานขอบเขตของเศรษฐกิจ พิเศษบึงทาดหลวงดังกล่าวนี่นะทุกคนฟังกำนันกาจจแมนเป็นทางคอนโดในปัจจุบันนี้มีทั้งอาคารที่เพิ่นเข้าพักอาศัยแล้วแล้วกับอาคารที่เพิ่นปล่อยขายแล้วนอกเหนือนั่นก็นยังมีอาคารที่กาลังมีการปรับปรุงอยู่เนาะโดยเฉพาะแล้วกับกเจแมนขอบเขตบริเวณนี้เนาะมีอยู่อาคารจุดนั้นตึกในส่วนนั้นกาเจแมนมีหลายโซนได้เนาะทางด้านนี้กันเพราะว่ามันจะเป็นอ้อมรอบอาซีนั่นเองเนาะตามผู้แบบที่ข่าเจ้าเห็นเนาะเพิ่นก็ว่าเป็น ขอบเขตของอาวเาอาชีนเองครัว่าเขาเข้ามาตั้งแต่ทางด้านหน้าของอ่าซีแยกไฟแดงโพทันเนะเาะกา็จะเห็นเลยในม,มากไก่เนะาะก็จะเห็นตึกตึกตึกนี้ตลกตึกคนกป็กตึก,ต,กตึกตึนนกค่กต่กตึกตงกตึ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 กนึกตึกาึกตึกตึกตึกนีกสึกตึกตอกตึกตึกตึเาากตงกต่กตึกตึกตึกอึกตึกตึกตอกตึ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 างกตึกตึกตนนึ้ตึกตนีกึตนตึกกกกา อ่าข้อมูงร้อยปลายแมตเนาะบร,ร,ร,ริเร้อยปลายสั้นเนาะขอโทษได้หลายๆว่าพิษอ่านี่ก็คือบรรยากาศนะสวนทางด้านหน้าในในโซนทีเป็นโซนของห้างอาหารเพื่อนื่มต่างๆ,ๆอยู่ในจุดนี้ <c oughs> ห้างดังเนาะก็คือจะแมนเป็นทูรีนั่นเองเป็นผับเนาะแล้วก็เป็นห้างอาหาร <c oughs> ถัดต่อมาในบริเวณทางด้านนี้ก็จะแมนเป็นส่วนสาธารณะเด้อเป็นส่วนสาธารณะของเพื่อนนั่นเองในอมหอบนี่ เส้นทางถนนนั่นก็แม่นป็นถนนเส้นลักนอกของการสัญจรอ,ออกไปใส่ตรงคําสร้างไปโน้นวายจากสิออกไปใส่หัวขวาเนาะเป็นเส้นทางซื้อตรงเลยหลายหลายคนก็จะนําใส่เส้นทางเส้นนี้กันเพราะว่ามันตัดทานเลยเด็ดทุกคนมันซื้อเลยเนาะนี่เนาะ,ะในหลายเดือนที่ผ่านมาเนาะข้าพเจ้ากับพาทุกท่านมาเบิ่งบรรยากาศแล้วเนาะกับมาเบิ่งการเคลื่อนไหวของการก่อสร้างอาคารเพิ่นแนะตอนนั่นก็แม่นเพิ่นยังกําลังก่สอสร้างอยู่เนาะแต่ว่านในปัจจุบันนี้ โครงสร้างพื้นฐานในการก่อสร้างของเพื่อนก็ถือว่าสิ้นเลือกสำเร็จไปแล้วเนาะในในในบางในบางตึกเนาะเพราะว่ามันจะแบ่งออกเป็น3ตึกได้ทุกคนเนาะ,ะตึกตัวนี้มันสร้างแล้วแล้วเนาะตัวทวิตนี้น ตึกตัวต่อมาหันไก่ย่างอยู่แล้วตึกตัวซั้นสามนังไก่ย่างอยู่นั่ถือว่าสร้างไว้เติบแต่ว่าตึกทางกมนี้มันสร้างสําเร็จรแล้วแล้วนองรับเพิ่นกับมีการเปิดวางแสดงเกี่ยวกับห้องขายของเพิ่อนอาเนี้ก็แกับโครงการของเพิ่นว่ามีหกทรงลักษณะป็นแนวใดนั่นเองแต่ว่าอยู่ในส่วนนี้จะเป็นโครงการที่สร้างก่อนมูเนาะแล้วก็เป็นโครงการที่รีเริ่มของเขตศเรศฐกิตพิเศษบึงฮัดหลวงแห่งดังกล่าวนี่เนาะแล้วก็ปาลากระเปิด คอนมูอีกแล้วก็มีที่มีเป็นทั้งคอนโดแล้วก็เป็นทางโรงแรมนนในปัจจุบันนี่ในส่วนทางด้านนี้ก็ถือได้ว่าอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าเนาะในระดับหนึ่งเนาะที่ข้าพเจ้ามาทุกคนมาฮับโซนน้องกันถือว่าอ้อมหอบเลยแหละเนาะพาทุกคนบึงทางภาพมุมสูงได้แล้วก็พาทุกคนยางอ,อ้ออาเขรียขับรถเดลาะบึง้งในจุดต่างๆเนาะโดยเฉพาะแล้วกับแมนขอบเขต อ,าอา่อางเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่ยุ่ใจกลางบึงนั่นเนาะมีจุดนึงเนาะที่เพื่นอนมีการอ้อมหัวสังกะสีเอาไว้เนาะน่าจะมีเกี่ยวกับน่าจะแม่นสร้าง้าเบิ่องบ่ผิดแล้วถ้าเบิ่งตามรูปแบบแล้วก็จะแม่นเป็นการก่อสร้างพระพุทธรูปองใหญ่เนาะตามที่ได้เพลิเป็นนคาวอยู่ในต้นปีที่ผ่านมาเนาะว่าเพื่นจะมีการสร้างพระพุทธรุปองใหญ่ใส่กับแคมน้ำนั่น คิดว่าน่าจะแมนแล้วเนาะเพราะว่าเพิรนอเริ่มลงมือในการอ้อมสังกษีแล้วคิดว่าเพิ่นมีการบุกเบิกในเดือนในส่วนจุนดนั้นหรือว่ามีข่าวข่าวจ้าใดเพิ่มเติมเดี๋ยวข้าพเจ้จจะมาอัปเดตเพิ่มเติมเด้อจุดน,นี้ก็ยังเป็นตึกที่สร้างสําเร็จแล้วนะแต่ว่าก็ยังห่างอยู่ยังบบทันมีผู้คนที่เข้ามาอยู่อยู่เนาะพักอาศัยอยู่ในส่วนทางด้านนี้แต่ว่าตึกทางฝั่งทางาด้านนี้แหละแมนมีแล้วเนาะทุกคนผู้คนที่เพิ่นเขาพักอาศัยแล้วก็อยู่ในนั้นนําแต่ก่อนเนาะ,ะเคยเข้าไป ได้เนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ฮัลเข้าไปว่ได้แล้วเนาะต้องมีปิ่นบัตรเนาะ,ะปินบัตรแล้วก็ิ่นจึงให้เขานะ้าเนาะบุคคลภายนอกคนบ่ให้เข้าแล้วในปัจจุบันนี้นอกจากว่าเป็นพนักงานบ่แล้วก็เป็นผู้ที่พักอาศัยอยู่ทางด้านในเนาะิ่นจึงจะให้เข่าอันนี้กับแลทัดต่อมาจะแมนเป็นเส้นทางหอบนอกของเขตบึงน้ำนั่นเอง เป็นเส้นทางที่สังเกตง่ายๆเนาะว่าเส้นทางฮอบนอกหรือเส้นทางฮอบไหนสําหรับเส้นทางหอบนอกแมนเพิ่นจะปลูกเป็นกกเส้าฝางแดงส่เวลาเดือนสี่เดือนห้ามาเนาะเป็นระยะของกกเสาฝางแดงออกดอกแถวนี้จะเต็มไปด้วยสีส้มและกายสีแดงนั่นเองหลายๆเส้นทางอยู่ในของเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงทัดหลวงีนทุกท่านแมนเพิ่นจะนำเอาต้นไม้มาปลูกใส่สองข้างทางแบบนี้เลย โดยการปลูกต้นไม้ของเพลินแมนจะปลูกใส่ฟุตบาททางคนยางนี่เนาะเพื่อจะเจาะให้เป็นวงมนแล้วก็จะนําต้นไม้ชนิดต่างๆมาปลูกใส่ในปัจจุบันนี้ลหลายๆเส้นทางก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้สร้างความสีเขียวและก็เป็นเขตที่ลหลายๆคนมาหิกิจกรรมต่างๆเนาะว่ว,าวาจากมาแลนมาคี่รถีดังซี่จะเป็นช่วงระยะเวลาตอนแรงเนาะทีละหลายๆคนจะมามาหิกิจกรรม กิจกรรมในส่วนนี้น้องกันนี่ทุกคนจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยเส้นทางของเพิ่นกาจะเห็ุเป็นเส้นทางปู่ย่างเนาะถือว่าหนาเพาะสมควรได้และจุดนี้ให้ทุกท่านสังเกตเนาะก็คือจะแมนเป็นเส้นทางวงไหนฝากทั้งกล้ามไส้มือจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี่เนาะเพิ่นได้น้ำเอาแผ่นสังกสีดอกมาแอมเอาไว้ในจุดที่หลายๆคนมักมา บึงพระอาทิตย์ตกดินและกลมาถมายหูบเนาะก็คือชุดที่มีแวกออกมาน้อยหนึ่งเนาะในตามแรงข่าวเนาะที่ข้าพเจ้าได้มาในแต่ก่อนหน้านี้เนาะว่าเพิ่นม,มีแผนที่จะก่อสร้างพระพุทธรูปใหญ่ใส่เนาะถ้าให้ข้าพเจ้า,าเดาเอาเด้ออันนี้ทุกคนถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะคิดว่าเพิ่นจะสร้างพระพุทธรูปใหญ่ใส่จุดนี้แหละทุกคน เพราะว่าเบิ่งจากแผนทีแลกบเบิ่งจากวิดีโ,ดโอเนาะทีเพิ่นได้มีการนําเสนอมาคิดว่าน่าจะแมนจุดนี้เพราะว่าจุดที่เป็่นค่าขึ้นกับหน่วยไข่เนาะก็คืออยู่อีกฝากทางกรรมด้านหนึ่งนั่นในจุดนั้นถาดเป็นในแผนทีเพิ่นจะเป็นในเขตของตึกอาคารเนาะถัดจากตึกอาคารมาจะเป็นอีกลักษณะไข่กับหน่วยไข่ตัดค่งก็คือวังกี้นี่เนาะจะแมนเปลี่ยนเขตของที่เพิ่นสร้างบุตรหูบนั่นเองนะทุกคนนี่ อันนี้ก็คือจะแมนเป็นภาพอีกมุมหนึ่งเนาะเป็นกว้วงในทุกคนในบริเวณขอบเขตนี่เพราะว่าเพิ่นจะมีการยับเข้าไปเนาะแล้วก็ถมดินแล้วก็มีการก่อต่อฟ้งการเจียรและให้เป็นเขตหนองน้ําขนาดใหญ่ที่กว่วงเนาะทุกคน้เพิ่นหาการนาเอาแผ่นสังกะสีมาใส่เนาะในกนนานีที่ได้พาทุกคนมาก็จะประมาณจักสามหรือว่าสีเดือนได้แน่ตอนนั้นันยังบ่มีเด้อทุกคน และในปัจจุบันนี้ต้นหมักข้าวของเพิ่นนอนทีนํามาปลูกใส่ในขอบเขตของเส้นทางวงในนี่ก็แมนสวยงามและแล้วกะเวลาเขาแน้มไปแก่ไก่อย่างสิมันก็ให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งในปัจจุบันนี้ส่วนสาธารณะอยู่ในนักขอลงเวงจันทน์นี่ก็แมนมีหลายได้แต่ว่าจุดที่มีหลายๆคนมากมาคิดจิตจรรมเนาะในตอนแรงอยงสิกรแมนในเขตเส้นทางของ ขีดกิดพิเศษบึงทาดหลวงนี่แหละทุกคนนอกจากจะแมนยูทีเดินของพระธาตุหลวงเวงจันทร์หน่อยหรือว่าเดินทางด้านหน้าของหอสภาแล้วในเขตนี้เนากกะถือได้ว่าเป็นเขตหนึ่งเนาะที่อยู่ติดก,กันกับตัวเมืองเลยนอกจากนี้ก็ยังติดกันกันกบสูตรการฆ่าลาวไอติกนั่นเองเป็นภาพบรรยากาศในช่องตอนแรงๆเนาะแต่ว่าผู้คนนี่จะมาเต้าโฮ้มกันจากประมาณ8โมง6โมงเนาะ พอเจ็ดโมงไปนี้ผู้คนคนก็นจะทยอยกลับกันแหละแต่ว่าใส่ระยะเวลาน,น้อยๆเนาะข้าพเจ้าเคยมาแลนด์ได้ทุกคนแลนด์ได้แต่หอบเดียวเท่านั้นเองเนาะบอได้เทาสองหอบซ้ำเนาะเมือ่อยมันกว่วงอีหลีเนาะมันกว่วงหลายแล้วก็ใส่เวลาค่อนข้างว่าจะเติบหนึ่งนอนในการแลนด์อมหอบเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศใน เศเศรษฐกิจพิเศษ์บึงทาดหลวงที่ข้าพเจ้าได้นําพาทุกคนมาอัปเดตให้ทุกคนได้ครับชมน้ำัดในปัจจุบันนี้จุดใดดีข้าพเจ้าก็ว่าดีเนาะจุดใดที่มีการเปลี่ยนแปลงข้าพเจ้าก็ว่ามีการเปลี่ยนแปลงจุดใดที่ยังตกพกพ่องอยู่ข้าพเจ้ากล่าวาไปในภาพที่เห็นความเป็นจริงเนาะทุกคนนี่เอาแน้าจากจุดนี้ไปเขาก็จะเห็นในส่วนพื้นทีต่ต่างๆเนาะ ฝากขังตั้ไส้มือก็จะเห็นในของขอบเขตของอาคารที่เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ก็คืออ้อมอาซีสากลเนาะจะนำพาทุกคนเนาะมาเบิ่งจุดสิ้นสุดเนาะว่ามันเปลี่ยนแนวใดในเส้นทางของแต่ละจุดนั่นเองในของเขตนี้อันนี้ก็จะแมนทางด้านส่วนทางด้านข้างเนาะของตึกเก่าที่เพิ่นสร้างมาแต่ดดละและปัจจุบันนี้ก็กลับมาพัฒนาเพิ่มเติม แต่ก็ยังเห็นได้ว่ายังมีตึกที่สร้างบบทันได้สาเร็จแล้วก็ยังมีอาคารที่คงค้างอยู่แต่ว่าฝากทางกล้าม้ายมือก็จะแมนติดกันกันกบสูตรการค่าลาวไอติคนั่นเองเนาะเส้นทางที่ทุกคนเห็นอยู่นี่จะออกไปจอดไซอีก1จุดนั่นเองแต่ว่าข้าพเจ้า่แน่ใจ่ายนว่าครงการเสร้นทางของเพ่นนี่จะเสื่อมออกไปไซเส้นทางต่างๆอยู่ไนของเขตเส้นทางในนคคหลวงเวียงจันทร์หรือบอ่แต่ว่าเพ่นเฮ็ด ปะเอาไว้เนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบึงว่าจุดที่ขับกเจา้าว่าหันมันอยู่จุดใดญเนาะนี่ทุกคนเส้นทางหลายๆเส้นทางกจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยแล้วก็เป็นเส้นทางที่สั่งสําเร็จแล้วทุกคนสามารถเข้ามาเิ็กดกิจกรรมต่างๆได้เนาะเพิ่นกับบรด้ห่วงห้ามแต่ว่าการเข้ามาแล้วก็ต้องรักษาความสะอาดเนาะรักษาทรัพย์สินของเพื่นนั่นเองรักษาทรัพย์สินก็คือจะเป็นเส้นทางบออย่างสิ จริงที่เพื่อน,นํามาปลูกเป็นต้นไม้ต่างๆเอากับบอกไปยุ่งไปเกี่ยวไปทํำลายเนาะเอาเิ็ไม่ให้กิจกรรมใหดกิจกรรมของเขาไปนั่นเองเนาะอันนี้ก็ช่วยกันรักษาเอาไว้เนาะ,ะอ่เฉพาะตั้งแต่ยุส่ก็ตามเนาะ อยู่ในขอบเขตพื้นที่ต่างๆกับเซนกันเนาะข้าพเจ้ายังพบเห็นว่าในพื้นที่ส่วนสาธารณะนี่ทุกคนยังถือเบาในเรื่องของความสะอาดอยู่เนาะบางคนนี่น้ำเอาน้าเขามากินแล้วก็บเก็บไปทิ่มถังขี้เหยื่อเนาะทั้งๆท,ทีถังขี้เหยื่อกะย่างออกจากเขาโบได้ไก่โบหอด1ิบเมตรเนาะกะยังโบผ้าก,กันเอาไปทิ่มเนาะโดยเฉพาะแล้วที่ข้าพเจ้าเห็นในเมื่อวานนี่ก็แมนอยู่ที่ส่วนสาธารณะประตูไซเนาะ ถังขี้ออยู่นี่ตุกน้ำกะห่างจากถังขี้ประมาณสองเมตรเนาะกันยังตั้งอยู่หันเนาะอันนี้เนาะประเทศไทยเขาเห็นว่าเขาเป็นคนที่มักง่ายอันนี้ก็คือทุกคนเส้นทางเนาะทีข่าพระเจ้าพาทุกคนมาวางกี้นี่ถือว่ามันยุดเลยเนาะชุดและบอลทีเพิ่นสร้างเปลี่นเส้นทางอย่างมาแต่ว่าเส้นทางมันก็นยังต่อออกมาพียูนี่อันนี้เกิดจะแมนเป็นขวาขวาที่เปลี่ยนคลองน้ำเนาะทีต่อออกมาตั้งแต่บ้านฮองเก๋นี่ ปิ่นคลองน้ําที่ต่อออกมาจากหลายๆคลองน้ำในในน้อยนาะงโฮมก็กัเป็นคลองน้ําใหญ่แล้วก็กลา,กกายออกมาเสื่อมต่อใส่กับอา่างเก็บน้ําขนาดใหญ่หรือว่าบึงธาดหลวงนั่นเองแต่กนเนาะที่ข้าพเจ้าเคยเห็นภาพนี่เนาะมันเป็นคลองน้ําที่ว่าเปื้อนหลายแล้วก็ปิ่นคลองน้ําที่หกหลายเนาะอันนี้เนาะทุกคนอันนี้อันนี้แมนป็นคลองน้าเนาะที่อ่าต่อมาจากใน เส้นทางคลองน้ำต่างๆในตัวเมืองที่ไหลเข้ามาในเขตบึงนั่นเองเส้นทางที่มันจะไปเนาะถ้าทุกคนได้สังเกตบึงภาพวิโูมุมสูงเนาะทีในต้นคลิปเนาะจะเห็นได้ว่าจะมีเป็นคลองน้ำเนาะที่ต่อออกมาแล้วก็เข้ามาในงเขตนี้อันนี้เนาะก็คือเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนับตั้งแต่ะระยะซิบกาปีเนาะถ้าเปรียบเทียบใซนในตอน,นั้นกับตอนนี้ข้าพเจ้าเห็นได้ว่ามันก็าพัฒนาขึ้น รากาดีขึ้นนั่นเองเนาะก็ถือได้ว่ามันมีทั้งจุดดีและกัาทั้งจุดบ่ดีเนาะในการพัฒนาในการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าไอ้ฮานี่เนะาะกะต้องพัฒนาไปกับการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันนั่นเนองเนาะทุกคนถึงจ้าไหนก็ตามทุกอย่างมันมีทั้งจุดดีของมันเลยกัมีทั้งจุดบ่ดีของมันอยู่แล้วเนาะบะ่เฉพาะการพัฒนาบ่เฉพาะอันใดอันหนึ่งเนาะมันทุกเรื่องเลยทั้งๆท,ที่สังคมลาวเา สังคมทุกๆสังคมแล้วแหละเนาะโบซเฉพาะตั้งแต่สังคมลาวเขาก็ยังมีทั้งคนดีล้วก็ททางคนบ่ดีเนาะมีทั้งคนที่คิดบวกแล้ะก็นังเป็นคนทีคิดลบตัวเขาเองก็ยังเป็นคนที่คิดบวกและคิดลบเ่นกันเนะาะหลานนี้ล้วนแล้วแต่มันเป็นปัจจัยแล้ะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึนเนาะทุกคนนี่อันนี้จะแมนเป็นเส้นทางอ้อมเนาะที่ข่าพเระเาพาทุกคนมาเบิ่งแต่มีเป็นเส้นทางเอื้อนวาเส้นทางเลขหนึ่งเนาะทีเพิ่น ได้ยินข่าวว่าเพื่อนจะสร้างเนาะที่เป็นเส้นทางนอกออกมาอีกเนาะถ้าข้าพเจ้าเห็นอยู่เนาะรักเขตแดเด่นของเพิ่อนอยู่ในขอบเขตนี่เลยกะมีมาด่วนแล้วเนาะก็ได้ยินมาด่วนแล้วว่าเพื่อนจะสร้างเส้นทางดังกล่าวนั่นแต่กัยังบ่ทันได้เห็นมีความคืบหน้าสําหรับท่านใดเนาะที่ถามเกี่ยวกับเส้นทางดังกล่าวนั่นเนาะก็คือยังบ่ทั์มียังพบสได้มีความคืบหน้าเนาะในก่อนหน้านี้ได้มีช่อง YouTube ของอผู้นึ่งนาทีเพิ่นนำเสนอเกี่ยวกับเส้นทางดังกลาวนี่แต่ว่าอดปัจจุบันนี่หันกันยังเรเห็นเพิ่นม,มีการอัปเดตเนาะเกี่ยวกับข่าวเส้นทางที่เพิ่นจะมีการพัฒนาตต่มเห็นเนาะทุกคนสั้นดินของเพิ่์นนาทีเพิ่นม,มีการปูสั้นหินนะเนาะสั้นเกี่ยวกับทั้งอย่างนั้นถือว่าหนาเด้สามซีซั่นพอนใดทุกคนถือว่าพอสมควรได้แหละเวลาเขาขี่รถจับนี่หู้สึกว่ามันนิ่มขึ้นเนาะเวลาที่เขาขับรถผ่านไปอย่างสิ เส้นทางก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยนั้งมีพื้นที่ที่กว้างขวางอยู่ยังมีพื้นที่ทีว่วาหลายอยู่เนาะทียังเป็นป่ายหญ่าแล้วก็ยังเป็นหนองน้ําอยู่ในพื้นที่ต่างๆยังมีหลายอยู่เนาะนีุ่กคนจุดนี้แหละเนาะทีข้าพเจ้าว่าเห็นเป็นลักแดนเนาะเขตที่เพิ่นสงนเอาไว้แนมสน่วนออกไปทางนอกอู้หน่อยหนึ่งเนาะจะเห็นเป็นดิน,นอ่าจะเห็นเป็นเสาสีมังเนาะ ทีเพิ่นหมายข่าวแดงเอาไว้แต่ว่าเส้นทางเส้นนี้หันเป็ีนเส้นทางน,น้อยๆเนาะน่าจะเป็นเสียงทางเดิมแล้วเนาะทีออกไอ่ซบ้านต่างๆในขอบเขตออมห้อมนี่และนอกจากนี้ขอบเขตของเศรษฐกิจพิเศษบึงทาดหลวงก็ประกอบมีหลายๆบ้านเนาะบบว่าจะเป็นบ้านโพนทันห้องแกด๋ดอนกอน้อยโน้นไหวเมืองน้อยคำสวาสดเนาะสำหรับบ้านคำสวาดนั่นก็นจะมีสถานีรถไฟลาวไทย ที่เสื่อมต่อออกมาตั้งแต่สถานีทานแแรงเนาะปัจจุบันนี้สถานีเิ่นกับเปิดน้ำไส้แล้วแต่ว่าการแร่นรถไฟระหว่างประเทศเพิ่อนกันยังไม่เห็นว่ามีข่าวๆในจุดนี้เพิ่มเติมถ้าว่า มีข่าวๆเนวใดเนาะในจุดนั้นเดี๋ยวข้าพเจ้าจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้หับสมเพมิ่มเติมแต่ในคลิปวิดีโอนี้ขอเขอ้าใจทุกท่านที่เข้ามาหับสมเรติดตามผิดพลาดประการใดในการนําเสนอและข้อมูลอันไดเนาะที่บุตรก,กัต้องการขอโทษขออภัยทุกคนสามารถติชมเข้ามาเพิม่มเติมได้แต่ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะขออนุญาตจบเพียงเท่านี้เนาะฝากทุกคนที่ตามต่อในวิดีโอทัดไป